ตรงนู้นนะ ก็มาถ่ายในส่วนของ โซนทะเล คือติด ติดทะเลจริงฮะ แต่ว่าเดินมาหน่อย ประมาณสองร้อยเมตรได้มั้ง โอ้ ดู สวยงามมาก นางแบบก็พร้อมแล้ว ฝรั่งก็ ว่ายไปถึงนู่นนะ นางแบบโบกมือบ๊ายบายหน่อยสิ <laughs> แม่น้องพอสนะฮะ ครับ เดี๋ยวเราก็จะจัดภาพตรงจุดนี้อีกยาวเลย เออ คุ้มนะ ในส่วนของการพักตรงจุดนี้นะ คนถ่ายโดนลมหัวยุ่งเลย โอเคครับ ก็พักในส่วนของการถ่ายวิดีโอมาถ่ายรูปกันละ